สวัสดีครับพบกันวันนี้วันที่ 72 และวันที่ 73 จากหนังสือ The Secret ความลับของกฎแห่งแรงดึงดูด หรือกฎจักรวาล กฎจักรวาลนั้นมี 7 ข้อ หนึ่งในข้อนั้นคือ The Law of Attraction ครับ ท่านบอกว่า if you have needing money in your vibration ท่านบอกว่าขณะที่เราเนี่ยมีความต้องการเงิน มีความจำเป็นต้องการเงิน เราก็จะมีการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแล้วในความรู้สึกของเราถูกไหมฮะ Then you keep attract needing money เมื่อคุณกำลังดำเนินการที่จะทำเรื่องการดึงดูดเงิน You have to find a way of being happy now. สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือหนทางที่จะทำความสุขให้เกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ Feeling good now เนี่ยคือรู้สึกดีเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย and being enjoy now ก็มีความรู้สึกสดใสร่าเริงเบิกบานประมาณนี้นะ Without your money กับเงินของคุณโอ้โทษที without the money ร่าเริงโดยไม่ต้องมีเงิน without แปลว่าไม่มีหรือปราศจากเงิน คือถึงไม่มีเงินเนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกร่าเริงให้ได้ Because those great feelings are how you will feel with the money. เพราะว่าความต้องการที่เยี่ยมที่ยิ่งใหญ่ที่ดีดีมากๆนะก็คือวิธีที่คุณจะต้องรู้สึกดีกับเงินเสียก่อนนะคุณต้องรู้สึกดี Money doesn't bring happiness, but happiness brings money. ท่านบอกว่าเงินไม่ได้นำมาซึ่งความสุข แต่ความสุขนั้นจะนำให้เงินเข้ามานะนี่คือกลับกันคนส่วนใหญ่นะครับก็จะแบบว่าพอได้เงินมาแล้วก็จะมีความสุข แล้วคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่แทนที่จะเปลี่ยนความรู้สึกดีกับเงิน เดี๋ยวเงินจะมา อันนี้คนที่เข้าใจเคล็ดลับนี้จึงทำเช่นนี้กันครับ ต่อไปเป็น day 73 เกิดหน้าวันที่ 73 If you had had perfect existence up until now ถ้าก็บอกว่าคุณเนี่ยต้องการใช้ชีวิตที่มันแบบดีขึ้น ดีขึ้นตอนนี้เลยนะ Where everything has gone right แน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตอนเนี้ยคุณมันไม่มีละ มันล้มละลายล้มเหลวหรือไม่เหลืออะไรแล้วมันกรไปหมดแล้วไอ้สิ่งที่คุณเคยมี It might not have strong desire and desire to change your life. ถ้าคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยและมีความปรารถนาเรื่องเงินแล้วก็ สิ่งคุณจะต้องไม่มีต้องมีการตีว่ามีความเข้มแข็งที่จะเปลี่ยนมันนะคุณต้องเปลี่ยนมันอย่างเข้มแข็ง และมันก็ It's not the apparent negative things that happen to us ซึ่งแน่นอนไอ้ความคิดที่มันลบๆเนี่ยมันก็จะชัดเจนชัดเจนในจิตใจคุณแน่นอนในหัวคุณก็มันแหมมันเสียใจเนาะแบบไม่มีเงินอะทำไงแล้วเงินเคยมีก็หมดไป นั่นท่านก็บอก which give us a huge desire to change things ถ้าคุณจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณจะต้องมีความปรารถนาที่ใหญ่พอใหญ่พอที่จะเหนือความรู้สึกที่สูญเสียไป That huge desire that arise within you is like magnetic fire ท่านบอกว่านะความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะต้องเหนือกว่าเนี่ยมันจะยกระดับจิตใจ ที่เหนือกว่าความสูญเสียไป นะให้เหมือนกับว่าเป็นแบบแม่เหล็กที่ร้อนแรง and it is a very powerful นะอันนี้แหละคือพลังที่ยิ่งใหญ่บางคนส่วนใหญ่ที่เวลาที่ล้มเหลวแล้วก็แน่นอนครับเขาจะต้องแบบ รู้สึกเศร้าโศกเสียใจ แต่คนที่เขากลับมาได้นะครับแม้แต่คุณทรัมป์เองที่เขาเคยก็ใช้ระยะแบบนี้เหมือนกัน หลายคนที่เป็น กลับมาร่ำรวยได้เขาก็ใช้ลักษณะแบบนี้คือยกจิตให้มันเหนือกว่าสิ่งที่สูญเสียไป ไม่ใช่มานั่งจมปลักกับความเศร้าโศกเสียใจ Be grateful for everything that causes fire. It ignite a massive desire within you. ท่านบอกว่าให้รู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเหตุให้คุณเนี่ย ไป ทำให้ไฟเนี่ย มันลุกขึ้นมา แล้วโดยความปรารถนาที่อยู่ภายในคุณที่มันใหญ่กว่ายิ่งใหญ่กว่า because it's fire of desire เพราะว่า ไฟแห่งความปรารถนาเนี่ยนะ it give you strength and determination มันจะทำให้คุณเข้มแข็งมีการตัดสินใจที่ชัดเจน and you will change your life และนั่นอ่ะมันจะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ นี่คือจบไป 2 วันนะครับ ผมสุขเกษมแพรมณีจาก คอร์สที่อบรมชื่อว่า Upgrade Your Happiness หรือ เรียกว่ายกระดับจิตใจ ยกระดับความสุข หรืออัปเกรดความสุขคุณนั่นเองครับ ก็ผมยินดีที่จะอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนทราบครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ชอบก็ชอบนะครับ เราหวังว่าทุกคน อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นเป็นกำลังใจให้กัน กดติดตามกดแชร์ แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ